สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทุกท่านครับผม วันนี้ผมมีมาฝาก 5 คู่อย่างเช่นเคยครับ ก่อนจะไปรับชมและฟังฝากกดติดตามกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับ ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียวครับ สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ตอนนี้ผมกำลังจัดกิจกรรมครับ มีแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋านาฬิกาลำโพง และกิจกรรมอีกมากมาย ใครสนใจเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับผมเป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับ คู่ระหว่างทางด้านเบลเยียมครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านฝรั่งเศส คู่นี้เตะกันตอน 1:45 ครับ ที่สนามคิงโบดวมสเตเดียมครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับ เปิดราคาเสมอ สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับ เบลเยียมชนะ 1 ครับ ฝรั่งเศสชนะ 3 และเสมอกันไป 1 เกม นัดล่าสุดครับ ฝรั่งเศสเปิดบ้านเอาชนะไปได้ 2-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับ เบลเยียมครับแข่ง 3 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 5 เสีย 5 มีอยู่ 4 คะแนนครับ อยู่อันดับ 3 ของทางด้านกลุ่ม A ส่วนทางด้านฝรั่งเศสครับ แข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 1 ได้ 7 เสีย 4 มี 6 คะแนนอยู่อันดับ 2 ของทางด้านกลุ่ม A วันนี้ครับเบลเยียมมาในแผน 4-2-3-1 ครับ มีโอเพนด้าครับยืนหน้า และดอนซ่าครับกับโดกู และเคเตเล่ครับยืนกลางช่วยกันทำเกม ส่วนทางด้านฝรั่งเศสครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับ มีมูฮันนี่ครับยืนเป็นหน้าเป้าแล้วครับก็เอ็นคุนคูครับแล้วก็เอมเบเล่ครับแล้วก็โอลิเซ่ครับยืนเป็น 3 แนวรุกตัวหน้า ช่วยกันทำเกมครับ 5 นัดล่าสุดของทางด้านเบลเยียมครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเยือนอิตาลีครับเสมอมาแบบสุดมันเลยที่2-2ครับนัดนั้นครับเกมรับพลาดง่ายกันเองครับส่วน 5 นัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเยือนอิสราเอลครับชนะมา4-1ครับเกมลุกถือว่าดุมาก วันนี้ครับเบลเยียมต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมากครับส่วนทางด้านฝรั่งเศสครับขอแค่เสมอก็เข้ารอบแล้ว วันนี้ครับมองได้ไม่ยากเลยครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 2-2 หรือไม่ก็ 3-2 คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านยูเครนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเช็คคู่นี้เตะกันตอน 1:45 ครับที่สนามตาซิกกี้ครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับเปิดราคาเสมอครับสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับยูเครนชนะ 2 เช็คชนะ 1 และเสมอกันไป 1 เกมครับนัดล่าสุดเนี่ยเช็คเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-2 แบบช็อกแฟนยูเครนในนาทีบาปเลยทีเดียว ตารางคะแนนล่าสุดครับยูเครนแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 ได้ 4 เสีย 5 มีอยู่ 3 คะแนน อยู่อันดับ 4 ของทางด้านกลุ่ม B ส่วนทางด้านเช็คครับแข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 1 เสีย 6 ได้ 6 มีอยู่ 6 คะแนนอยู่ที่ 2 ของทางด้านกลุ่ม B วันนี้ครับยูเครนมาในแผน 4-5-1 ครับมีโดสชีฟครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็พูลิสิกครับช่วยเล่นในแดนกลางครับแล้วก็สอดแทรกขึ้นไปทำประตู ส่วนทางด้านเช็คครับมาในแผน 3-4-3 ครับมีคอเรียครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็ซูกับเซนนี่ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันทำประตู 5 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างยูเครนครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะจอร์เจียไปได้1-0ครับแบบเปิดเกมเข้าหากันตั้งแต่ต้นเกมเลยแต่ทำอะไรกันไม่ได้ส่วนทางด้านสาธารณรัฐเช็กครับ 5 นัดล่าสุดครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะแอลเบเนียไปได้2-0 แบบไม่ต้องเหนื่อยมากนัดนี้ครับเช็กต้องมาเยือนยูเครนที่ต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากครับเพื่อเข้ารอบต่อไปครับและต้องยิงเกิน2ลูกขึ้นไปอีกสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 3-2 หรือไม่ก็ 4-3 คู่ที่ 3 ครับเป็นทางด้านจอร์เจียครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแอร์เมเนียครับคู่นี้เตะกันตอน 5 ทุ่มตรงครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ 0.5 ครับคู่นี้เคยเจอกันมา 4 เกมจอร์เจียชนะ 2 ครับและเสมอกันไป 2 เกมนัดล่าสุดครับจอร์เจียออกไปเยือนครับเอาชนะมาได้1-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับแข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 1 ได้ 5 เสีย 2 มีอยู่ 6 คะแนนครับอยู่อันดับ 1 ของทางด้านกลุ่ม B ส่วนทางด้านแอร์เมเนียครับแข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 2 ได้ 2 เสีย 4 มีอยู่ 3 คะแนนอยู่อันดับ 3 ของทางด้านกลุ่ม B วันนี้ครับจอร์เจียมาในแผน 3-5-2 ครับมีคอรัสครับกับจอมิดดาวครับยืนเป็นคู่หน้าคอยจบสกอร์ส่วนทางด้านแอร์เมเนียครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีดาดุครับยืนหน้าครับแล้วก็อัฟรานี่ครับช่วยกันทำเกมครับผม 5 นัดล่าสุดของด้านจอร์เจียครับชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปแพ้ยูเครนมา1-0ครับแบบเปิดเกมเข้าแลกกันตั้งแต่ต้นเกมครับส่วนทางด้านแอร์เมเนียครับ 5 นัดล่าสุดครับชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนเช็คครับแพ้มา2-0ครับโดนเร็วแบบไม่ได้ตั้งตัววันนี้ครับแอร์เมเนียต้องการ 3 แต้มเพื่อเข้ารอบต่อไปครับแต่ต้องมาเจอจอร์เจียที่เกมรับเล่นได้ดีครับแล้วก็จบสกอร์ได้ทุกตำแหน่งครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 2-1 คู่ที่ 4 ครับเป็นทางด้านอาเซอร์ไบจันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านสโลวาเกียครับคู่นี้เตะกันตอน 5 ทุ่มตรงครับที่สนามสตาดิมูครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ 0.5/1 ครับสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับอาเซอร์ไบจันครับชนะ 1 สโลวาเกียชนะ 4 ครับนัดล่าสุดครับสโลวาเกียเปิดบ้านเอาชนะไปได้2-0 แบบสบายๆตารางคะแนนล่าสุดครับอาเซอร์ไบจันครับแข่ง 3 แพ้ 3 ได้ 2 เสีย 8 ไม่มีคะแนนเลยครับอยู่ที่ 4 ของทางด้านกลุ่ม C ส่วนทางด้านสโลวาเกียครับแข่ง 3 ชนะ 2 เสมอ 1 ได้ 5 เสีย 2 มีอยู่ 7 คะแนนอยู่ที่ 2 ของทางด้านกลุ่ม C วันนี้ครับอาเซอร์ไบจันมาได้แผน 4-3-2-1 ครับมีดาดาชอปครับยืนเป็นหน้าครับแล้วก็บามอสครับเป็นตัวทำเกมและช่วยกันจบสกอร์ครับส่วนทางด้านทางสโลวาเกียครับมาในแผน 4-3-3 มีสเตเล็กยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็ฮารามินครับกับชูซอบครับยืนซ้ายขวา 5 นัดล่าสุดของทางด้านอาเซอร์ไบจันครับชนะ 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดครับออกไปเยือนเอสโตเนียครับแพ้มา3-1 เกมนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นส่วนทางด้านสโลวาเกียครับ5นัดล่าสุดครับชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอสวีเดนไปอย่างสุดมันเลยที่2-2 ครับวันนี้ครับสโลวาเกียไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะเข้ารอบไปแล้ววันนี้น่าจะ rotation ทั้งหมด สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 1-1 ครับคู่สุดท้ายครับมองไปที่บอลแอฟริกาเนชั่นคัพครับคู่ระหว่างทางด้านเคนยาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแคเมรูนคู่นี้เตะกันตอน 2 ทุ่มตรงครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับต่อปอปาตาโกมคู่นี้เคยเจอกันมา 1 เกมครับนัดนั้นเป็นกันทางด้านแคเมรูนครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้4-1 ครับแบบเคนยาสู้ไม่ได้เลยตารางคะแนนล่าสุดครับเคนยาแข่ง 3 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 3 เสีย 5 มีอยู่ 4 คะแนนอยู่อันดับ 3 ของทางด้านกลุ่ม J ส่วนทางด้านแคเมรูนครับแข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 1 ได้ 5 เสีย 1 มีอยู่ 7 คะแนนอยู่อันดับ 1 ของทางด้านกลุ่ม J วันนี้ครับเคนยามาในแผน 4-3-3 ครับน่าจะมาตั้งรับและรอสวนกลับส่วนทางด้านแคเมรูนครับมาใน 4-5-1 ครับน่าจะมาตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับอย่างเช่นกันคู่นี้ดูแล้วถือว่าสูสีครับ 5 นัดล่าสุดของด้านเคนยาครับชนะ 1 แพ้ 1 เสมอไป 3 นัดล่าสุดครับออกไปแพ้แคเมรูน4-1 ครับแบบสู้ไม่ได้เลยส่วนทางด้านแคเมรูนครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเคนยาไปแบบสบายๆที่4-1 ดูภาพรวมแล้วครับแคเมรูนครับเคยชนะเคนยามาแบบท่วมท้นเลยที่4-1 ครับแล้วเกมนี้ครับน่าจะไม่ผิดคาดอย่างเช่นเคยสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 3-0 หรือไม่ก็ 4-0 สรุป 5 ตัวชัวร์จริงวันนี้ครับคู่แรกครับไปทางด้านกำแพงสูง 2.5 คู่ที่ 2 ครับไปทางด้านกำแพงสูง 2.5 เช่นกันคู่ที่ 3 ครับไปทางด้านจอร์เจียคู่ที่ 4 ครับไปทางด้านสโลวาเกียคู่สุดท้ายครับไปทางด้านแคเมรูนครับและสกอร์สูง 2 ลูกได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว VIP จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจะจากกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ